เอาละครับตอนนี้เดี๋ยวเจ้าเปาจะขุดหาขุมสมบัติครับ เฮ้ยได้อะไรได้อะไรเฮ้ยเพื่อน มันเป็นแบบสกิบิดี้ครับ เดี๋ยวดูดิ มันแลบลิ้นขึ้นมาด้วยโอเคครับตอนนี้เจ้าเปาก็อยู่กลางทะเลแล้วนะเพื่อนเสียงปลาเฮ้ย ทำไมปลาว่ายหนีไปทางนี้อ่ะดูดิ ปลามันว่ายมาทางนี้เต็มไปหมดเลยอะเพื่อนๆหรือว่า นั่นไง ไซเรนเฮดลุยน้ำมาแล้วเจ้าปลาครับเพื่อนๆ เป็นสกิบิดี้แบบตาแดงแป๊ดอะเฮ้ยอย่าแล้วเจ้าเปาสกิบิดี้ตามมาแล้วหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว เกือบไปเลย ดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่กันที่ ชายหาดอ่าวมะนาวครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าชายหาดสวยมาก แต่ว่าตอนนี้ คุณพ่อยังตามหาเจ้าเปาอยู่ครับว่าไม่รู้ว่าเจ้าเปาอยู่ตรงไหน อยู่ตรงเกาะหรือว่าอยู่กลางทะเล ใครเห็นแล้วช่วยคอมเมนต์บอกนะว่า เอ๊ะ ตอนนี้เจ้าเปาอยู่ไหนครับกำลังซูมอยู่ เอ๊ะ อยู่ไหนนะ โอ้ดูชายหาดดิ น้ำใสมากเลย
Wow.
นี่ เอ๊ะ เจ้าเปาหายไปไหนนะ อยู่ทางนู้นหรือเปล่า ไม่มี เอ๊ะ อยู่ทางนี้หรือเปล่า ก็ไม่มีอีก ไปไหนแล้วอะเจ้าเปาอะ เมื่อกี้ยังเห็นเห็นแวบๆอยู่เลย เฮ้ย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 อะไรกระดุกกระดุกอยู่กลางทะเลครับเพื่อนๆ เฮ้ย เหมือนจะเป็นเจ้าเปานะ ไปดูดิ ใช่ไหม โอ้โหจริงด้วย นั่นไง เจ้าเปาครับ เห็นยังเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวซูมให้ดูนะ นี่ไง เล่นอยู่กลางทะเลนั่นไง โอ้โห เพลินเลยครับ ชายหาดที่นี่ก็ยังสวยอยู่นะเพื่อนๆ สามารถมาเล่นได้นะครับ ก็ไม่ได้ไกลจากชะอำแล้วก็หัวหินนะครับ นะ แล้วน้ำใสมากดู โอเคครับ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราจะให้เจ้าเปาครับ เล่นน้ำทะเลไปก่อนครับ ตอนนี้เจ้าเปาก็ดำน้ำไปครับ ดุกกระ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 ดุก นู้นมีเกาะด้วยนะ ที่นี่ก็มีเกาะนะ เหมือนที่เราไปภูเก็ตมาเลยนะเพื่อนๆ นู่น ฝั่งนู้นจะเป็นเขาล้อมหมวกนะครับ มีทะเลแหวกด้วยนะ ที่ประจวบนี่ก็มีทะเลแหวกนะครับ ถ้าใครสนใจก็มาเที่ยวกันได้ นะ น้ำใสมาก ชายหาดสะอาดมากๆเลยนะครับ ที่นี่อาหารก็ราคาค่อนข้างถูกด้วย สามารถมากันได้ครับ ตอนนี้ก็เพลินเลยครับ เฮ้ยอย่าแล้วเจ้าเปาสกิบิดี้ตามมาแล้วหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็วอุ้ย เกือบไปเลยอุ้ยในทะเลนี่มีสกิบิดี้ได้ไงเนี่ย โอเคครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไซเรนเฮดวิ่งตามมาแล้วเจ้าเปาหนีเร็วหนีมาก่อนเฮ้ย เจ้าเปา พ่อเจอ หลุมปริศนาอีกแล้วครับเพื่อนๆดูดิ มันอยู่บนชายหาดอะที่เจ้าเปายืนเหยียบอะ หรือว่ามันจะต้องมีอะไรบางอย่าง เดี๋ยวดูว่าเจ้าเปาจะหาเจอไหมเอ้า มีไหม เอ้าสวยแล้ว <laughs> เอาละครับตอนนี้เดี๋ยวเจ้าเปาจะขุดหาขุมสมบัติครับ เฮ้ยได้อะไรได้อะไร เฮ้ยเพื่อน มันเป็นแบบสกิบิดี้ครับ เดี๋ยวดูดิ มันแลบลิ้นขึ้นมาด้วยโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปล้างดูนะ ไหนไหนเดี๋ยวดูว่าเจ้าเปาจะขุดเจออีกไหมครับ เอาไม่มีครับ เอาละสวยแล้วครับตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนเจออะไรบางอย่าง เหมือนเจออะไร ทึบเฮ้ย เป็น Titan Speaker นะ ดูดิ ตอนนี้เจ้าเปาขุดครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเจอไหม จะเจอไหม เอาสวยแล้วสวยแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยอันนั้นมันจะเจออะไรอ่ะ เฮ้ยมีเดี๋ยว จระเข้มายังไงเนี่ย จระเข้มาได้ไงเนี่ย เอาละครับตอนนี้ เจ้าเปาเริ่มขุดหาครับ เหมือนจะเจออะไรเหมือนจะเจออะไรเฮ้ยทำไมมันเละขนาดนั้นล่ะ ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ทีวีแมนดูดิ เอาละครับตอนนี้เหลืออีกหนึ่งตัวครับที่อยู่ในชายทะเลนี้ เจ้าเปาจะหาเจอหรือเปล่าเอามีไหมมีไหม เจอไหมเจอไหม อ้าวไม่เจอแล้วสวยแล้วไงเจ้าเปาสกิบิดี้มันขโมยไปหรือเปล่าเนี่ย โอเคคุณดูครับคุณดูครับเฮ้ยเจออีกแล้วเพื่อนๆเฮ้ยเป็นสกิบิดี้นะโอเคโอเคเดี๋ยวพ่อเอาไปล้างน้ำให้ดูนะว่าแต่ละตัวที่เราได้มามีอะไรกันบ้างนะ นี่อันนี้ที่เราได้มานะ จากการขุดที่ชายหาดนะครับ อ่ามาถึงเรามาถึงชายหาดแล้ว นะครับตัวแรกครับเอาน้ำมา อ่า หุย ตัวแรกครับเพื่อนๆ เป็นสกิบิดี้แบบตาแดงแป๊ดอะ โอเคเก็บไว้ก่อนครับ ตัวที่สองนะครับ ได้ไปไรได้ไปไร นี่ พวงกุญแจ Titan Speakerman ตัวถัดมานะเนี่ยดูดิ เละมาเลยที่เปาขุดมา ล้างน้ำล้างน้ำล้างน้ำ ฮึบ ได้เป็น เฮ้ย ปรสิตสกิบิดี้ เป็นไรอ่ะอันนี้นี่เดี๋ยวล้างน้ำก่อนนะ ฮึบ เฮ้ยจระเข้ทะเล ดูดิ เพื่อนๆเดาสิครับว่าเป็นตัวอะไร คอมเมนต์มาได้นะ เดี๋ยวลองล้างแล้วนะ เฮ้ย ทีวีแมน เออันนี้ก็คือทั้งหมดที่เจ้าเปาได้มานะครับเน่เน่เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู เราเรียงไว้ให้ดูนะครับ นี่นี่ นะครับแล้วก็ตัวนี้ แล้วก็อีกหนึ่งตัวก็คือตัวนี้ครับนี่ก็คือทั้งหมดที่เจ้าเปาขุดมาได้จากชายหาดนะเพื่อนๆนี่ครับหลังจากที่ ขุดเหล่าสกิบิดี้เหล่านี้มาได้นะเพื่อนๆ เจ้าเปาก็ลงไปเล่นน้ำทะเลต่อครับ สวัสดีครับเพื่อนๆก่อน วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดกระบี่ครับนี่ตอนนี้เจ้าเปาก็อยู่กลางทะเลแล้วครับ ตอนนี้เราขึ้นเรือมาแล้ววันนี้ทริปของเจ้าเปาจะเป็นเจ็ดเกาะนะครับแล้วก็ดำน้ำดูปะการังพร้อมดูพระอาทิตย์ตกด้วยที่ให้ดูวิวก่อนนะให้ดูวิวก่อนเดี๋ยวถึงสถานที่แล้วเดี๋ยวเราถ่ายให้เพื่อนๆดูใหม่นะ ใช่ นี่เราผ่านเกาะแล้วเกาะอันนี้เหมือนอะไรเจ้าเปา เขาก็ว่าเหมือนเต่าอีกแหละ โอเคครับตอนนี้เจ้าเปาก็อยู่กลางทะเลแล้วนะเพื่อนๆตอนนี้เดี๋ยวเราจะดำดูตอนนี้เราอยู่กันที่เกาะยาวนะครับดูมีนกด้วยเปล่า ข้างบนนะเห็นไหม อ๋อเนี่ยน่าจะเป็นนกอินทรี เนี่ยเสร็จแล้วก็เนี่ยดูเพื่อนๆเราอยู่บนเกาะนะตอนนี้เราดำน้ำดูปะการังอยู่นะครับใสมาก ญาติพี่เขาจะพาไปดูว่าตรงไหนปะการังเยอะ สนุกเลยครับเจ้าเปาครับ เสียงคุณพ่ออู้อี้ไม่ใช่อะไรคุณพ่อใส่สน็อกเกิลอยู่ครับ เพื่อนๆตอนนี้เราอยู่กันที่เกาะไก่แล้วนะเดี๋ยวเราจะให้หาว่าตรงไหนเหมือนไก่ครับจะให้เจ้าเปาบอกหน่อยว่าตรงไหนของเกาะอันนี้ที่เหมือนไก่มากที่สุดครับมันมันเหมือนที่มันเหมือนไก่จริงๆนะเพื่อนๆแต่ต้องสังเกตให้ดีๆครับ มันจะมีตรงหนึ่งที่เหมือนไก่ครับแต่มันไม่เหมือนทั้งตัวนะมันมีอยู่ส่วนเดียวที่เหมือนไก่ครับ นี่นี่เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูว่าตรงไหนคือไก่นะครับนี่เดี๋ยวคุณพ่อชี้ดูนี่นี่ตรงนี้คือหัวไก่ครับเห็นไหมแล้วตรงนี้ก็จะเป็นตัวไก่ครับ โอเคครับตอนนี้เจ้าเปาครับหลังจากผ่านเกาะไก่มาครับก็มาอยู่ตรงตำแหน่งนี้ครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือทะเลแหวกครับเดี๋ยวให้ดูนะ นี่ไงเห็นไหม สามารถเดินเชื่อมไปถึงเกาะฝั่งนู้นได้เลยครับ เห็นไหมทางเป็นโค้งๆไปเลยเนี่ย ใช่ใช่ก็ไกลเหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหมก็จะเป็นสันทรายเลยลงเล่นน้ำได้ด้วยนะตรงเนี้ย ตอนนี้เราอยู่กันที่เกาะปอดักนะครับนี่เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ นี่ บรรยากาศแบบว่าสุดยอดไปเลยครับนี่ นี่เห็นฝั่งนี้ก็จะเห็นเกาะเต็มไปหมดเลยนะครับ สวยมาก น้ำแบบใสมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเจ้าเปาจะพาลงไปที่ทะเลมีเกาะให้เห็นเป็นชั้นแง่งตรงนี้ด้วย อะไรเจออะไรขึ้น โอ้โห ทรายที่นี่แบบละเอียดมากเลยนะดูดิ
ดูดิจับดูดิ
ทรายมันนุ่มนิ่มเป็นสีขาวเลยนะ เป็นสีขาวเลยนะเพื่อนๆเราจะทำโดนัทกันใช่ไหมครับ
เออหนูทำ
เดี๋ยวเราจะเปิดร้านขายโดนัทกันครับเพื่อนๆเดี๋ยวเจ้าเปาจะทำโดนัทยักษ์นะครับ
Okay.
แต่โดนัทวันนี้หมด
เจาะรูตรงกลางใช่ไหม
ใหญ่ๆเลย
Okay.
เล็ก ไม่หนู
แล้วเราก็เทน้ำลงไป
ไม่เหมือนจะซับอ่ะ ได้โดนัทยัง
ไปยัง
หนึ่ง
อ่าไหนคุณมาดูดิ ใหญ่ไหม เออ เออ โดนัทถูกทำลาย เราบอกว่าเจ้าบ่าวบอกว่าเติมน้ำไปเยอะมากครับเดี๋ยวดูว่าอันใหญ่ขนาดไหน โอ้ ว้าว ใหญ่ไหม โอ้ ก้อนแบบมันเริ่มเทิมอ่ะ อ้อเรียบร้อย นี้เจ้าเปากับคุณแม่ครับอยู่ที่คลองน้ำใสดูดิ น้ำแบบใสมากเลย เห็นถึงข้างล่างเลยนะ นี่เจ้าเปาก็ตอนนี้คือเราขับเรือมาไกลนะครับในนี้จะล่มมากเลยนะครับนี่ อืม เราก็รอดูว่าปลาจะมากินไหมนะครับ
Okay.
นี่ดูเพื่อนๆเห็นปลาไหม น้ำมันใสจนเห็นปลาที่ว่ายอยู่ข้างล่างแล้ว เรามาเจอจุดสำหรับการให้อาหารปลาแล้วครับ ปลาแบบเยอะมากเลยไหมไหมไหม เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ ดูดิกระโดดขึ้นมาปุ๊บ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 เลยอะ กระโดดขึ้นมากินแบบเพลินเลยอะแล้วมันจะมีปลาตัวเล็กๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะ เราต้องลงไปดูใต้น้ำไหมเนี่ย
Huh?
อุ้ยไงกระโดดขึ้นมาแล้ว ดูปลาเยอะมากเลยนะแล้วน้ำแบบใสมากเลย โอ้ยนั่นไงครับโดดกินกันวุบวับวุบวับเลยอะ โอ้โหโดดแรงมาก โอ้เพราะว่าพ่อจับเจ้าเปาอะลงไปในน้ำไหม ให้ปลากินสักหน่อยโอเคครับตอนนี้เราก็ล่องเรือครับ อยู่กลางทะเลไม่ใช่อันนี้ล่องเรืออยู่ท่ามกลางคลองน้ำใสนะครับ ดูเพื่อนๆดูวิวดิ เจ้าเปา เป็นไงครับความรู้สึกตอนนี้ครับ พ่อรู้ครับง่วงครับ เจ้าเปาแบบดูง่วงมาก <laughs> เหมือนจะหลับยังไงก็ไม่รู้ โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะพายเรือไปเรื่อยๆนะ นี่เลาะเข้าไป วิวตรงนี้สวยมากเลยครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กันที่อยู่กันที่ไหนเนี่ย <laughs> อ๋อเราอยู่กันที่บ่อปลาเหรอเฮ้ย
Okay.
อันนี้มันคือคลองเล่นน้ำใช่ไหมเนี่ย เราอยู่กันที่บ่อปลานะครับ เฮ้ย อันเนี้ยเราเรียกว่า จอกครับเนี่ยจอกเต็มไปหมดเลยครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ่อปลานะครับกว้างมากนะครับเดี๋ยวเราก็จะต้องไปสำรวจกันนะเพื่อนๆว่าที่นี่มีอะไรบ้าง
Okay.
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วงนะ
Yes.
ดูดน้ำดูดน้ำมาทางนี้
อืม ใช่อ้าวไม่เห็นมีน้ำเลยน้ำหมดเกลี้ยง
เราก็ต้องเดินมานี่
เราก็เดินอ้อมไปนู่น เฮ้ยแย่แล้วครับเพื่อนๆ ไซเรนเฮดกระสือตามมาเจ้าเปา ระวังโอ้โหแล้วก็เป็นหลุมเป็นบ่อด้วยนะ ไปไปเออระวังล้มนะ พี่เปา เรามีอาหารกินแล้วนี่ไง มะม่วงสุก
สุก
ดูดิ เฮ้ย แล้วมันมีรอยอะไรกินด้วยอ่ะ
ด้วย
นั่นดิเปาดู เพิ่งจะตกออกมาจากต้นเลยนะยางยังเหนียวเหนียวอยู่เลยนะเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆแล้วก็มีมดตัวใหญ่อยู่ตรงนี้
ไปหมด โอ้ย
มีมดตัวน้อย <laughs> เกือบเกือบเกือบโดนกัดไปแล้วไปไปเฮ้ยเปา แล้วแถวเนี้ย มีเปลือกหอยเยอะแยะเลยนะ
Yes.
นี่มาดูดิ นี่เห็นไหม นี่อันนี้เป็นหอยโข่งนะเพื่อนๆ
Okay.
เฮ้ยอันนี้อันนี้เป็นลักษณะของหอยสังครับ
Yes.
หอยหอยเล็กอะหอยเล็กเยอะ
นี่เห็นไหม เป็นแบบนี้เพียบเลยครับนี่ให้เพื่อนๆดู
เฮ้ยอันนี้
เฮ้ยอันนี้นี่ตัวใหญ่อันนี้ตัวใหญ่ อันนี้น่าจะเป็นหอยจุ๊บครับนี่ แบบนี้จะเป็นหอย
Okay.
ที่เขา
จุ๊บ
ที่เขาบอกว่าเขาต้องกินแบบเออเอาไม้จิ้มก่อนเหรอ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยเป็นหอยจุ๊บครับ
หอยจุ๊บแบบนั้นอ่ะ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
ที่เนี่ยเพราะว่ามันน่าจะเป็นทะเลมาก่อนนะทำไมถึงมีหอยเยอะขนาดนี้
ข้างในนี้มี
<laughs> ลูกมันหรือเปล่า
มันเนี่ยอยู่ในเนี้ย
นี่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 เจ้าเปาแกะออกมาครับแล้วข้างในมันโผล่ออกมาเป็นแบบนี้
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
นี่นี่เห็นไหมนี่ มันมีลูกมัน <laughs> ดูครับเห็นไหมหอยเยอะไปหมดเลยอะเรานึกว่าชายหาดที่มีหอยเยอะขนาดนี้
เอาเก็บลูกใหญ่ๆมาดีกว่า
มีปลาด้วย ดูสิเมื่อกี้เพื่อนๆเห็นไหม น้ำมันสะเทือนสะเทือนน่ะ
Yes.
โอเคตอนนี้เราก็ต้องเลาะ อ้อมมานะครับ ใครเป็นคนมาตัดต้นไม้ตรงนี้เนี่ย <laughs> เจ้าเปาเจอหอยอันใหญ่ครับ อันนี้เป็นหอยเชอรี่นะ ตัวเบอเริ่มเลยครับ นี่นี่นี่เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู
มาเริ่ม
นี่ใหญ่เบอเริ่มเลยครับ
เฮ้ยเจอ
โอ้ถ้าพ่อเจอไข่หอยเชอรี่เดี๋ยวพ่อจะให้ดูครับ
เจออีกแล้ว
นี่ก็ตัวใหญ่นะเห็นไหมเพียบเลย
เฮ้ยเจอแล้ว
โห ใหญ่ๆทั้งนั้น ใช่เฮ้ยเราเจอมะม่วงอีกแล้ว อันนี้คือมะม่วงจิ๋วหรือเปล่า <laughs> มันยังโตไม่เต็มที่ใช่ไหมเนี่ย หล่นลงมาก่อน นี่เขาตัดต้นไม้ไปแล้วนะ พอเจอแล้วเจ้าเปา นี่นี่นี่อันนี้คือ ลูกไข่หอยเชอรี่นะสีชมพูอันนู้นเดี๋ยวคุณพ่อซูมให้ดูนะ นี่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 อันนี้
ทำไมมันติดต้นไม้ล่ะ
ใช่เขานี่นี่นี่อันนี้จะเป็นไข่หอยเชอรี่นะเพื่อนๆสีชมพู โอเคไปต่อครับเฮ้ยเจ้าเปา ไซเรนเฮดลุยน้ำมาแล้วไปโอ้โหไม่รอพ่ออีกแล้วไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหต้องรอต้นไม้ด้วยเฮ้ยเจออะไรแล้ววะ อะไรอะไรโอ้โห หอยตัวเบ้อเริ่มเลย เอาทิ้งไปนี่ เมื่อกี้พ่อเจอมะม่วงด้วยนะ นี่นี่นี่ไงนี่ไง เห็นไหม ลูกมะม่วงอยู่นี่ครับ โอเคโอเคไป ไปกันต่อตอนนี้เราวนมาเกือบจะรอบแล้วนะ โอ้อันนี้ต้นกล้วย
ทะเลมาก่อนเหรอ
<laughs> พ่อก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมที่นี่หอยถึงเยอะมากเลยนะเห็นไหมเพื่อนๆ <laughs> มีโอ่งด้วย ไปไป โอ้ยต้นนี้มะม่วงเพียบเลยเจ้าเปา เนี่ยฝั่งนี้มะม่วงเพียบเลยนะเพื่อนๆเห็นไหม ลูกมะม่วงเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็ลูกมะม่วง ไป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 ตามมาที่มาแล้วไปดูดิโอ้โหฝั่งนี้ก็ร้อนซะด้วยไปดู เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อันเนี้ย คือ ต้นมะลุมครับเพื่อนๆ แต่ว่ามันไม่มีลูกอ่ะ
Okay.
มันไม่มีฝักมะลุมนะเราเลยไม่ได้หยิบให้ดู นี่ไง มะม่วงเต็มไปหมดเลย วันนี้เจ้าเปามาอยู่ที่บ้านญาติเจ้าเปานะครับ ญาติฝั่งคุณชวดครับเจ้าเปาก็เลยมาเดินสำรวจบ่อน้ำว่าที่เนี่ยมีอะไรกันบ้าง
Okay.
อืม ฝั่งหนูก็เป็นบ่อน้ำนะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงพ่อเจอแล้ว มีฝักมะลุมนะเดี๋ยวพ่อเอาให้ดูใกล้ๆนี่นี่นี่ อันนี้จะเป็นฝักมะลุมนะเพื่อนๆให้ซูมดูใกล้ๆดู นี่อันนี้เป็นฝักมะลุมนะ ตอนนี้เราวนมาจะรอบบ่อแล้วนะครับเพื่อนๆ
Okay.
ไกลแล้วไกลแล้ว หุยอันนี้มะม่วงเพิ่งจะออกลูกเลยอะดูดิ ลูกเล็กกระติ๊ดเดียวดูดูดู นี่เห็นไหมลูกกระติ๊ดเดียวอะ เสียงปลาหุย ทำไมปลาว่ายหนีไปทางนี้อะ ดูดิ ปลามันว่ายมาทางนี้เต็มไปหมดเลยอะเพื่อนๆหรือว่าไง ไซเรนเฮดลุยน้ำมาแล้วเจ้าเปาไป ไปเฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้ว่าเรามีอาหาร
ใช่ใช่ใช่มันคิดว่าเรามีอาหารครับ ดูดิ โอ้โห คือมันคิดว่าเราอะมาให้อาหารมันครับ มันมากันเต็มเลย โอเคในเมื่อเรามีอาหารแล้วเราก็ให้มันเลย เอาลงไปให้มันกินหน่อย ดูดิ มันอ้าปากกันหวอแหวเลยครับ มันเป็นปลาที่เขาเลี้ยงนะเพื่อนๆมันก็เลยมากันเต็มเลยครับ นี่ขนาดเราแค่เดินมานะมันรู้เลยว่า เรามาครับโอ้โห เยอะมากอะ เป็นเป็นหมื่นๆตัวเลยมั้งเนี่ย โอ้น่าลงไปว่ายเล่นน้ำกับปลาเนาะเอาไป
แต่มันไม่เลิกของไม่เลิก
ลึกนิดหน่อยเอาไปไปไป เขาน่าจะเอาอาหารวางไว้แถวๆนี้ครับ พอคิดว่าเนี่ยน่าจะเป็นที่ใส่อาหารของเขา ไม่เชื่อลองดู ใช่ไหม อ้าว ไม่มี
เอ้ยอาหารปลา
มีนิดหน่อยใช่ใช่ใช่เห็นไหมอันนี้เป็นที่ใส่อาหารของเขาครับก็คือปลามันถึงรู้ว่าเวลาเรามาแล้ว มันก็เลยตามมา โอเคครับวันนี้
โอ้ยดอกไม้โคตรใหญ่เลย
<laughs> วันนี้เราก็สำรวจเรียบร้อยแล้วโอเคเจ้าเปาฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์จะเป็นเขาเล่นด้วยนะบ๊ายบาย
ไปเร็ว